อ่ะดู Over the Moon ก่อนได้ไหม Over the Moon มันเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเกี่ยวกับเรื่องที่แม่นางเฉอะไรนะฉางเอ๋ออ่ะโอเคนะอ่าดูเรื่อง
โอเคครับ
อ่าดูเรื่องนี้ก่อนใน Netflix นะลูกเริ่มใหม่เลยได้ไหมหรือว่าไง
หนูมีป๊าอยู่ เรามีกันและกัน
ต้องเริ่ม
เริ่มใหม่เลยเริ่มใหม่ไหมหรือว่าจะเอาแบบเมื่อกี้เลย
เอาเมื่อกี้
อืม เริ่มใหม่เลยใหม่
อ่าโอเคเริ่มใหม่ทุกคนได้ยินเสียงไหมตอนนี้
ได้ยินเสียงแต่ภาพไม่ไป
ไม่ไปหรอถ้าไปหรือยังตอนนี้
ไม่ไปอะ
ไม่ไปครับ
ไม่ไปอ้าวเหรอซื้อโหลดมาแล้วนะ
ไม่ไม่
จริงเหรอ
ครับภาพมันไม่ไปแต่เสียงมันได้ยินอยู่
อ้าวเหรอแป๊บหนึ่งนะถ้างั้นก็เหรอซื้อโหลดมาแล้วนะเดี๋ยวนะแล้วไหนลองดูอันนี้สินาคามรกตสิอ่ะอันนี้ภาพไปไหมนาคามรกต
ไม่ไปเหมือนเดิมครับ
ไม่ไปอ่าโอเคเลิศมากอดเลยถ้างั้นน่ะวันนั้นเหรอซื้อฉายให้ดูในในทีวีในห้องเรียนใช่ไหมลูกมาเลยดูได้ใช่ไหม
ครับ
โอเคอดเลยถ้างั้นน่ะแป๊บหนึ่งนะมันดูไม่ได้จริงๆหรอ
หมดเลย มันเห็นแค่หมุนแต่มันก็
อ่ะโอเคไม่เป็นไรงั้นอ่ะโอเคแป๊บหนึ่งตอนนี้เห็นไหมตอนนี้เห็นวิดีโอไหม
ตอนนี้เห็นจอดำครับเห็นได้ยินแค่เสียง
ไม่เห็น
จอดำอย่างเดียวเลยเหรอ
ไม่ใช่จอดำแบบที่แบบไม่ได้มันเป็นจอดำแบบใน Netflix อะ
อ๋อโอเคงั้นก็อดเลยดิอืมตอนนี้เห็นหน้าจอหรอซื้อไหม
คือลบก่อนดูเอฟตก
ครับ เห็นแบบดูยังไงก็ดูไม่จบอะตั้งชั่วโมงนึงอะ
โอ เค แป๊บหนึ่งนะฮะเราจะเปิด YouTube อันนี้โอเคแป๊บหนึ่งนะนักเรียนเคยได้ยินตำนานเรื่องอันนั้นไหมหนุ่มเลี้ยงวัวกับสาวทอผ้าเคยได้ยินไหม
ไม่เคย
หนุ่มเลี้ยงวัวกับสาวทอผ้าไม่เคยจริงๆหรอ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยโอเคเราจะเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งเราซื้อขอหาก่อนนะ
ไลฟ์ไปเยอะ
มันก็
แต่หนูเคยนะ
มันก็ทัน
盘古开。
เคยแล้วใช่ไหมลูกมีบางคนเคยเคยดูแล้วใช่ไหมอ่า
ไม่นะ อันนี้หนูรู้มาจากที่อื่น
อ๋อเหรอ โอ้ดีมากเลยเดี๋ยวเราซื้อจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะลูกเผื่อแบบว่าจะได้เอาแบบออกข้อสอบอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราซื้อขอหาแป๊บหนึ่งหุยมันกระทันหันมากเลยอ่ะเราซื้อขอโทษนะอ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเราซื้อขอหาก่อนเลยไปกี่นาทีแล้วเนี่ย ขอหาเรื่องแบบหนึ่งนะคะ หนุ่มเลี้ยงวัวกับสาวทอผ้า อ่า
ที่เขาบอกว่าจะโคจรมาพบกันในวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดเหรอ
ใช่ค่ะลูกแล้วก็เป็นตำนานวันแห่งความรักของประเทศจีนคือวันที่เจ็ดเดือนเจ็ด ใช่ถูกต้องแป๊บหนึ่งนะ
ก็ก่อนวันเกิดหนูหนึ่งวัน โอเค
เกิดเหรอ ใช่ไหมหนูเกิดวันที่เท่าไหร่ลูก
วันที่แปดเดือนเจ็ดก่อน
หนูเกิดวันที่แปดเหรอ
ใช่แปดเดือนเจ็ด
อ๋อ ดีมากเพราะว่าวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดอาจจะเป็นวันเป็นอ่าวันแห่งความรักของของคนจีน คล้ายๆกับวันวาเลนไทน์เลยวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดอ่าแป๊บหนึ่งนะ หนิวหลาง หลัง ชื่อ อ่านี่ ให้ดู อ่าอันนี้ ทุกคนเห็นวิดีโอไหมตอนนี้
七夕节。很久很久以前，
เห็นไหมคะ
แล้วครับ
โอเคอ่ะอ่าดูก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังอีกรอบนึงนะดูไปก่อนนะ
นะครับ ทำไม YouTube มันได้วะ
七夕节。
นั่นสิเราซื้อก็ไม่รู้อะอยากให้ดูใน Netflix มากเลย
很久很久以前，在一个小山村里，有个聪明又勤劳的小男孩，跟着哥哥嫂子一起生活。哥嫂总是在天还没亮的时候就让他上山放牛。时间久了，人们都叫他牛郎了。他白天放牛砍柴，晚上和老牛一起睡在破茅屋里，日子过得很苦。有一天，牛郎赶着老牛来到了一片陌生的森林。走啊走，牛郎就看见了一条河。牛郎觉得累了，就决定在岸边休息一下。突然，一群踩着云的仙女来到河边，他们说说笑笑，一落到地上，便将五彩的衣裳脱下放在河边，进入水里玩耍起来。这里边最小的那个仙女长得漂亮极了。这时候，那头老黄牛突然开口说话了。
他是。
女，只要你拿走她的衣服，她就会做你的妻子。
他真的很想娶织女做妻子，于是便听了老黄牛的话，拿走了织女的衣服。美丽的仙女们洗完澡以后，一个接一个的从河里出来穿衣服。这时候，只有织女怎么找都找不到自己的衣服，她急得嘤嘤哭了起来。这时候，牛郎拿着织女的衣服走了出来。
我很喜欢你，请你做我的妻子吧。
善良的织女看着忠厚老实的牛郎，害羞地点了点头。就这样，牛郎和织女幸福地生活在了一起。几年以后，织女为牛郎生下了一对龙凤胎，牛郎幸福极了。可就在这时，王母娘娘知道了织女嫁给凡人的事情，她非常生气，决心要狠狠地惩罚牛郎和织女。七月初七这天，天兵天将们奉命来抓织女。
我还有两个可爱的孩子，请放过我吧。
两个孩子哇哇大哭，十分可怜。可织女还是被狠心的天兵天将们带走了。牛郎回到家里，他急得团团转，不知道该怎么办才好。这时，老黄牛又说话了。
织女是被王母娘娘抓走了。
他还让牛郎用他的皮做箩筐，担着孩子去追织女。牛郎只好含泪听从了他。就这样，牛郎用箩筐担着两个孩子一路追赶，眼看就要追上时，却被王母发现了。王母拔下头上的金钗，在天空中一划，突然就出现了一条宽宽的天河，挡住了牛郎。伤心的织女和牛郎就在河的两边，一边哭一边呼喊着对方的名字。两个孩子也在箩筐里哇哇大哭。
妈妈，妈妈，我要妈妈！
这哭声感动了一大群喜鹊，他们争先恐后的飞来，架起一座鹊桥。牛郎和织女踩着鹊桥，终于相会了。王母娘娘没办法，只好同意。每年的七月初七，牛郎和织女可以在鹊桥上相见。为了纪念牛郎和织女伟大的爱情，每到七月初七，人们都会把水果和糕点摆上桌子，庆祝牛郎和织女一年一次的相会。
渐渐的，这种习俗就变成了七夕节。
อ่าโอเค อ่าเมื่อกี้ใครดูของเราซื้อจบบ้าง หึ มีใครตอบเราซื้อได้เปล่าเมื่อกี้ อ่าเราซื้อถามก่อนเมื่อกี้เนี่ย มีใครดูจบแบบดูแบบตั้งใจดูมาก มีไหมเอ่ย
ก็ตั้งใจดูก็ตั้งใจดูอยู่นิดนึง
อ่า ตั้งใจดูใช่ไหมอ่าโอเคเราซื้อจะ
มั้งนะ
เราซื้อจะเล่าให้ฟังภาษาไทยเนาะโอเคไหมอ่าก็คือ อันเนี้ยคือตำนานของวันชี่ชี่เจีย
七夕节。
ชี่ชี่เจียก็คือวันแห่งความรักของประเทศจีนอ่าตำนานเรื่องเนี้ยก็มีเล่าว่าเออมีหนุ่มหนุ่มเลี้ยงวัวกับสาวทอผ้าเนาะก็คือหนิวหลานจื้อหนี่หนิวหลางจื้อหนี่ก็คือหนุ่มเลี้ยงวัวกับสาวทอผ้าใช่ไหมอ่าสมัยก่อนเนี่ยก็คือมีชายหนุ่มคนนึงเนี่ยที่ทั้งฉลาดซื่อสัตย์สุจริตชื่อว่าหนิวหลางหนิวหลางอ่าทีนี้เขาน่ะมีวัว มีวัวอยู่หนึ่งตัวโอเคเนาะ เสร็จแล้วเขาเนี่ยออกไปเลี้ยงวัวใช่ไหมลูกขณะนั้นเนี่ยเขาก็พบ เทพธิดาทั้งเจ็ดองค์ ที่กำลังอาบน้ำอยู่ใช่ไหมที่เมื่อกี้นี้เขากำลังอาบน้ำอยู่ใช่ไหมแล้ว เขาอะชอบชอบเทพธิดาคนที่เจ็ดมากๆอ่าชอบเทพธิดาคนที่เจ็ดมากๆทีนี้ธิดาคนนั้นเนี่ยก็ชอบชอบนิ้วหลางเหมือนกันอ่าต่อมาเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยก็ได้แบบว่ามีความผูกกันผูกพันกันเหมือนสามีภรรยา หลังจากนั้นเนี่ยนิ้วหลางกับจือหนี่เนี่ยก็แต่งงานกันลูกอ่ามีลูกทั้งหมดสองคน ใช่ไหมแต่ไม่นานมาเนี่ย เจ้าแม่หวางหมู่เนี่ยก็ลงมาบนโลกมนุษย์ แล้วก็บีบบังคับให้ทั้งสองคนเนี่ยเลิกกัน ชื่ออะไรนะเนี่ย ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์เหมือนเดิมอืมต่อมาเนี่ยวัวแก่เนี่ยก็เห็นความเจ็บปวดของนิวหลานไม่ได้ทนเห็นความเจ็บปวดของนิวหลานไม่ได้ก็เลยนำตัวเองอ่ะไปเป็นรองเท้าให้นิวหลานเนี่ยบินขึ้นไป บนสวรรค์เพื่อไปหา เพื่อไปหาใครนะจือหนี่อ่าเพื่อไปหาจือหนี่ก็คือสาวทอผ้าเนาะ เสร็จแล้วเนี่ย เมื่อเขาเนี่ยจะบินขึ้นไปบนสวรรค์ใช่ไหมแล้วนางหวางหมู่เนี่ยก็เห็นก็เลยเสกให้มีเขาเรียกว่าอะไรสายน้ำแม่น้ำกั้นทั้งสองคนไว้ แต่มีนกอะไรเมื่อกี้เห็นเห็นนกอะไรไหมที่เขาทำที่เขามาเป็นสะพานให้ทั้งสองคนได้มาพบกันอ่ะอืมมันมันคือนกสาลิกาลูกนกสาลิกาเนี่ยก็ได้มาทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสงสารทั้งสองคนแบบเห็นแบบเห็นถึงความรัก
กา
แบบว่ามา เรียงตัวต่อข้ามเพื่อที่จะให้เพื่อที่จะให้หนิวหลางเนี่ยไปเจอจือหนี่ อืมแต่ต่อมาเนี่ยแม่นางหวังหมู่เนี่ยก็เห็นแล้วก็แบบ ต้องแบบยินยอมให้ทั้งสองคนเนี่ยได้รักกัน ใช่แล้วเขาอ่ะก็อยู่ด้วยกันเมื่อวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดของทุกปี อ่ะ วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดของทุกปีก็เลยก็เลยเกิดเทศกาลชีชีเจียชีชีเจียก็คือวันแห่งความรักนั่นเอง โอเค อ่ะ นักเรียนมีคนสงสัยอะไรไหม
น้ำไม้ น้ำไม้น้ำไม้
เอาหนังเรื่องอะไรอีกเอาเอาหนังเรื่องอะไรอีกดี <laughs> อ่ะจงชิวเจียเราก็ดูไปแล้วใช่ไหมจงชิวเจีย
อะไรนะ
อืม จงชิวเจีย ก็คือ ดูหรือยังหน้าเรื่องเนี้ยเรื่องเรื่องเรื่องเนี้ย
中秋节。
ช้างเอ๋อไงช้างเอ๋อดูไป แล้วใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ช้างเอ๋อ
ดูไปแล้วครับดูไปแล้ว
ดูไปแล้วเนาะ อ่าต่อไปดูอะไรดีนะ มีใครแนะนำเหรอซื้อได้เปล่า มีไม่มีไหม เดี๋ยวเราซื้อจะให้ดูอีกเรื่อง
รู้จัก นูนา
อะไรนะ
สี่สิบเจ็ดน่ะสี่สิบสี่นาทีนะครับผม
อือหืออันไหนเนาะอันเนี้ยเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
มันไม่มีมันไม่มีซับไทยนะมันจะเป็นภาษาจีนล้วนเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราซื้อจะให้ดูอีกอันหนึงแป๊บนึง เราซื้อขอหาก่อนนะ ช้างเอ๋อเราดูไปแล้วเนาะโฮอี้เราดูยังดูแล้วใช่ไหมลูกโฮ โฮอี้ดูไปแล้วเนาะ
เราซื้อครับเราซื้อ
มันไม่ได้ยินเสียงครู
เราซื้อ
เราซื้อไหมครับ
เราซื้อ
เราซื้อน่าจะยังอยู่อยู่แต่แค่เน็ตไม่ดี
ครูครับครูครับ เราซื้อ
เราซื้อไหมเนี่ยโอเคครับ